การปิดชายแดนไทยกัมพูชา ทำให้เกิดความสูญเสียมูลค่าการส่งออกนะครับพิเศษ
ครับ
120,000 ล้านบาทในช่วงครึ่งหลังของปี 68 จะกระทบการส่งออกในสินค้าหมวดอาหารยานพาหนะเคมีภัณฑ์
อืม
รวมถึงนะครับปัญหาการขาดแคลนสินค้านำเข้าจากกัมพูชาด้วยนะพิเศษเช่นมันสำปะหลัง
อืม
โลหะนะครับรวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดน 7 จังหวัดด้วยกัน
อืม
ทีนี้ทางหอการค้าบอกว่านอกเหนือจากกัมพูชาแล้วเริ่มมีปัญหากับทางเมียนมาเหมือนกัน
อ่า
ทางเมียนมาเหมือนจะมีการสั่งปิดนะครับโดยเมียนมาปิดชายแดนนะครับสร้างแรงกดดันเพิ่มความไม่แน่นอนนะฮะโดย
อืม
พรมแดนไทยเมียนมานะครับโดยเฉพาะในพื้นที่แม่สอดเมียวดี
อืม
และอีกหลายจุดนะครับมีการปิดชายแดนนะฮะทำให้มูลค่า
อืม
กว่า 253,000 ล้านบาทหยุดชะงักลงนะฮะและนโยบายใหม่จากเมียนมาจะทำให้ความเชื่อมั่นในการค้าชายแดนเนี่ยลดลงไปอีกนะครับทีนี้ในภาพรวมก็เป็นเม็ดเงินสูงนะครับพิเศษ
อ่า อืม ครับ
นะครับ2ที่นี้ด้วยกันก็ 5.7 แสนล้านบาท